สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาภูไทมื้อล่ะคำนะคะ เฮาก็ชื่อว่าโบเด้อจ้ะ เป็นคนอำเภอหนองสูงเนาะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ กะภาษาภูไทที่เฮาสิมาสอนวันนี้นะคะ กะเป็นสำเนียงของทางหนองสูงเนาะ ผู้ไทหนองสูง ภาษาภูไทที่เราจะสอนนะคะ คือสำเนียงของอำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารนะคะทุกคน โอเค เมื่อวานนะคะเป็น EP 2 นะคะ วันนี้ก็จะเข้าสู่ EP ที่ 3 แล้วนะคะ โดยที่คำที่เราจะมานำเสนอในวันนี้คือคำว่า เพอนะคะ เพอ พอพานสระเออนะคะ แล้วก็เป็นเสียงต่ำนะคะ เพอ แปลเป็นภาษากลางว่า ใครนะคะ ใคร คำนี้จะมีอีกคำหนึ่งคือเหมือนมันกร่อนมาจากคำว่าพุเลอนะคะ พุเลอ พอพานสระอุนะคะ แล้วก็ลอลิงสระเออนะคะ เป็นเสียงต่ำหมดนะคะ พุเลอ เพอกับพุเลอนะคะ เราก็จะยกตัวอย่างนะคะ ให้ทุกคนลองออกเสียงตามนะคะ มีคำว่า โตสิไปนำเพอนะคะ ลองพูดตามนะคะ โตสิไปนำเพอ โตสิไปนำเพอ โตก็คือคุณใช่ไหมคะ นำเพอก็กับใครนะคะ คุณจะไปกับใครนั่นเองนะคะ โตสิไปนำเพอ เป็นเสียงต่ำนะคะ แล้วก็ พุเลอบ่ พุเลอบ่ พุเลอนะคะ เป็นเสียงต่ำนะคะ บ่ บ่ บอใบไม้สระอนะคะ พุเลอบ่ แต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับเป็นคำถามนะคะ มันก็เลยจะสูงนิดนึง พุเลอบ่ แปลว่า ใครหรอ เหมือนกับเราแบบไปเจอใครก็ไม่รู้ใช่ไหม เราก็จะแบบสงสัยว่า พุเลอบ่ ใครอ่ะ ใครอ่ะ ใช่ไหมคะ มีอีกประโยคนะคะ กินข้าวนำเพอ กินข้าวนำเพอ กินข้าวใช่ไหมคะ กินข้าวนะคะ นำเพอก็คือกับใครเนาะ กินข้าวกับใครนะคะ แป้งโตกินข้าวนำเพอแบบนี้ใช่ไหมคะ แป้งเธอกินข้าวกับใครนะคะ มีอีก 3 ประโยคนะคะที่เราเตรียมมา ก็จะมีโตมักเพอ โตมักเพอ โตมักเพอนะคะ โตก็คือคุณใช่ไหมคะ คุณชอบใครนะคะคำว่ามัก มักนี่ แปลว่ารักนะคะ หรือว่าภาษาอีสานก็คือคำว่าฮักเนาะ ภาษาอีสานมันจะมีคำว่าฮักกับคำว่ามักนะคะ แปลว่ารักหรือว่าชอบเหมือนกันนะคะ อีกประโยคนึงนะคะ พุเลอนั่นน่ะ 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 ก็คือใครนั่นน่ะ ใคร เหมือนกันกับ พุเลอบอกเลยนะคะ พุเลอนั่นน่ะ ก็คือเหมือนกับถามว่าใครคนนั้นเขาเป็นใครนะคะ ประโยคสุดท้ายนะคะ ประโยคสุดท้าย พุเลอเป็นแม้โตนะคะ อันนี้อาจจะแบบว่าบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่สุภาพเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราจะยกตัวอย่างขึ้นมาเนาะ เป็นคำถาม พุเลอ อันนี้ไม่ใช่คำถามเนาะ เป็นประโยคบอกเล่าเนาะ พุเลอเป็นแม้โต ลองพูดตามนะคะ พุเลอเป็นแม้โต พุเลอเป็นแม้โต คำนี้ประโยคนี้นะคะ แปลว่าใครเป็นแม่เธอนะคะ ใครเป็นแม่คุณนะคะ ใครเป็นแม่คุณเนาะ พุเลอเป็นแม้โตนะคะ โตออกเสียงเหมือนโตศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ พุเลอเป็นแม้โต โอเคนะคะ ก็เราก็ฝาก เพจของเราไว้ด้วยนะคะ ชื่อว่า With Our Soul เนาะ เป็นเพจ Facebook นะคะ With Our Soul Soul ที่แปลว่าจิตวิญญาณนะคะ ถ้ามีอะไรสอบถามก็ทิ้ง ความคิดเห็นไว้ได้นะคะ หรือว่าจะไป สอบถามเราในตัว inbox ใน Facebook ก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนี้ก็ฝากรายการภาษาภูไทมื้อล่ะคำไว้นำนะคะ เดี๋ยวกะสิมาเจอเดี๋ยวอีเนาะในEP ต่อไปนะคะ EP ที่ 4 นะคะ ก็เจอกันใน EP หน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ขอบเจอหลายๆนะคะ ขอบเจอนี่ก็คือขอบใจนะคะ เจอก็คือภาษาภูไทนะคะ แปลว่า ใจเนาะ ขอบคุณทุกคนค่ะ เจอกันใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ